บทที่1ค่ะ
初次见面
พบกันครั้งแรกในทางด้านธุรกิจนะคะงั้นเรามา
อืม
warm up หน่อยนึงก่อนไหมคะ จะได้ไม่น่าเบื่อเนาะ
อืมดีดี ดี
แล้วเวลาเราพบกันแล้วเราจะมีอะไรที่ต้องระวังด้วย อะไรที่ทำได้ อะไรที่ทำไม่ได้คะ
ที่ทำได้เราต้องแต่งตัวสวยๆเรียบร้อย
อืมอืม
ภาษาจีนก็คือ穿着得体整洁
เต๋อถี่เนี่ยแปลว่าเหมาะกับสถานการณ์ ไม่ได้แปลว่าจะไปทำธุรกิจแล้วเราใส่ชุดราตรีไป อันนั้นก็ไม่ใช่นะ เต๋อถี่เหมาะสม
อืม อืม
เจินเจียสะอาดเรียบร้อย ไม่ต้องเป็นเสื้อผ้าที่แพงมาก
อืม
แต่ต้องให้เขาเห็นความตั้งใจของเรา ให้ความรบกับเขานะคะ
อืม
ใส่ผ้าใบขาสั้นอย่างเนี้ยเขาจะดูถูกเรา เพราะนั้นก็คือคนจีนณสมัยนี้นะคะ
อืม
ยังต้องดูว่าเราอะฐานะประมาณไหน เข้ากับบริษัทเขาได้หรือไม่ แล้วสามารถมีความน่าเชื่อถือได้หรือไม่ ก็บางทีก็ดูจากเสื้อผ้านะ
อืม
นาฬิกาเขาดูนะคะกระเป๋าก็ยังดู
อืม
รถที่นั่งมาก็ดูค่ะ
อืมใช่แล้วเราต้องเตรียมตัวพร้อมเราต้องจำชื่อเขาได้ก่อน
อ่า
อืม记住对方的名字แล้วก็เราสามารถไปคุยกับเขาใกล้ๆได้ไหมคะใกล้ๆแบบนี้
อืม เออมันก็ไม่ใกล้เกินไปก็ไม่ดีค่ะแต่ว่าความห่างของคนจีนกับคนจีนน่ะไม่ได้ห่างเท่าคนไทย
อืม อื
เข้าใจว่าถ้าคนไทยคือปกติเราก็ไม่ชินกับติดตัวใกล้ๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนไทยไม่ค่อยมีปัญหานี้ค่ะ
ม อืมอืม อืมโอเคแล้วก็เราก็ต้องเตรียมนำบาปให้เขาไว้
อืม ถูก
จะได้ไม่ต้องแบบไปหากระทันหัน
อ่าพอเจอกันจับมือกันก็ให้นำบัตรไปเลยค่ะ这是我的名片อืม
อืม อืม 名片แล้วก็เราก็จะใช้วิธี握手คือจับมือกัน握手แล้วเราสามารถถามรายได้ของคนอื่นได้ไหม
อืม อืม โอ้ไม่ได้เลยเด็ดขาด
ไม่ได้แต่
ห้ามค่ะ
เลย不可以แล้วเราสามารถไปกอดเขาได้ไหม
ไม่ค่ะคนจีนไม่ชอบให้เกาะไม่ใช่คนจีนจะจับมือเท่านั้นนะคะ
ไม่เหมือนฝรั่งเนอะ <laughs> ไม่ไม่ โอเคนะคะ
เออไหว้ก็ได้นะคะเพราะว่าคนจีนก็คุ้นเคยกับวัฒนธรรมประเทศไทยซึ่งเวลาคนไทยไหว้เนี่ยคนจีนก็ชอบนะคะ
อืม อืมโอเคต่อไปลงมาดูคำศัพท์กันนะคะ
อืม
16คำนะคะคำศัพท์ที่หนึ่ง初次
แปลว่าครั้งแรกค่ะ
อืม初次สอง职位
แปลว่าตำแหน่ง
อืม记者
ผู้สื่อข่าวนักข่าว
อืม店长
ผู้จัดการหน้าร้าน
工程师
วิศวกร
商务人士
นักธุรกิจ
交流
ติดต่อสื่อสาร
经验
ประสบการณ์
发言
ขอออกความคิดเห็น
主管
ผู้จัดการ
经理
อันนี้ก็ผู้จัดการแต่ว่าจูกวนก็ต่ำกว่าจิงหลี่นิดนึงเนาะจิงหลี่มันจะเป็น
หัวหน้า
บูดูแลเยอะกว่าจูกวนมันจะเป็นแผนกย่อยๆมากกว่า
อืม อืม培训
ผู้อบรม
分析师
นักวิเคราะห์
广告
โฆษณา
部
หมายถึงแผนกค่ะ แผนก
人力资源
บุคลากร
ต่อไปเรามาฟังบทความด้วยกันนะคะ เราจะฟังสองรอบ แต่ก่อนฟังบทความเราจะมีคำถามหนึ่งนะคะ เดี๋ยวฟังเสร็จมาตอบเราชื่อคำถามของเราชื่อคือหลี่หง คนที่ชื่อหลี่หง เขาทำงานในแผนกไหนนะคะหลี่หง在哪里工作？李红在哪里工作？你好，你是新来的吗？
สวัสดี คุณมาใหม่ใช่ไหมคะ
是的，今天是我上班的第一天。
ใช่ วันนี้เป็นวันแรกที่ดิฉันมาทำงานค่ะ
欢迎你，我叫刘平，是广告部的。
ยินดีต้อนรับ ผมชื่อหลิวผิง ทำงานที่แผนกโฆษณาค่ะ
很高兴认识你。
ยินดีที่ได้รู้จักคุณ
我叫李红，在人力资源部工作。
ฉันชื่อหลี่หง ทำงานที่ฝ่ายบุคคลค่ะ
如果有什么需要，有什么要帮忙的，尽管告诉我。
ถ้ามีอะไรให้ผมช่วย อย่าเกรงใจนะครับ บอกผมได้เลยครับ
非常感谢。
ขอบคุณมากๆค่ะ
โอเค
พอเข้าใจไหมคะ เนาะ ซึ่งกลับมาที่คำถามเหล่าชื่อถามว่าหลี่หงทำงานที่แผนกอะไรคะ ได้คำตอบยังคะ
ก็คือหลี่หง在人力资源部工作
แผนก HR นะคะ人力资源部
เวลาเราเจอกันเราก็จะพูดว่า很高兴认识你แล้วก็แนะนำตัวเองก็จะแนะนำชื่อเสร็จแล้วก็ทำงานที่แผนกไหนโอเคแล้วต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดด้วยกันค่ะ